สวัสดีครับพบกับพี่เก่งในรายการบ้านงูยิ้มทาง PK ปราการเคเบิลทีวีแห่งนี้นะครับวันนี้นะครับพี่เก่งนะครับมาอยู่ที่บางกรวยนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีบุคคลท่านหนึ่งนะครับเป็นแฟนรายการบ้านงูยิ้มนะครับ เชิญพี่เก่งมาบอกว่ามาถ่ายสัตว์เลี้ยงบ้านผมหน่อยสิครับว่าผมก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะวันนี้พี่เก่งก็ใส่หมวกสะพายเป้มาที่นี่เลยถึงหน้าบ้านเขาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับบุคคลท่านนี้กันเลยนะครับ เอาสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้คือคุณตั้มหรือคุณ
ตั้มครับผม หรือณัฐพงศ์ประคาวินยูครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นแฟนรายการบ้านงูยิ้มเชิญพี่เก่งมาชมสัตว์ของคุณตั้ม
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับ
คร่าวๆมีอะไรบ้าง
คร่าวๆคือผมจะเลี้ยงหลักๆก็คือเป็นสัตว์เลื้อยคลานครับ
ครับผม
จะมีพวกหนูหรือว่าเป็นพวกกระรอกดิน
ครับ ครับ
น่ารักบ้าง
ครับก็เรียกว่า
แซม
มีสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่า
ใช่ครับ
งูเต่านะครับแล้วก็จะมีพวกแนวน่ารักสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแนวน่ารักด้วย
ครับ ครับ อ่าใช่ครับแล้วก็มีปลาสวยงามก็มี
เดี๋ยว ปลาสวยงามด้วยโอ้โหชักอยากชมแล้วคุณผู้ชมคงอยากชมกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีครับ
ครับเชิญเลยครับ
และตอนนี้นะครับพี่เก่งกับคุณตั้มก็มาถึงหน้ากรง
อีโกน่าครับผม
อีกัวน่ายี่ห้ออะไรครับพวกนี้
อ๋อถ้ากรงนี้เป็นฮอนดูรัส
ฮอนดูรัสนะครับผมลักษณะฮอนดูรัสเป็นยังไง
ใช่ครับผม ก็ตัวเขาจะใหญ่ๆป้อมๆแล้วก็คือนิสัยเขาจะเชื่อง
เชื่องนะครับ
คือผมไม่ได้จับทุกวันไม่มีเวลาแต่พอจับทีไรก็เชื่องก็ไม่หนีไม่ไรฮะ
อ๋อแสดงว่าวันนี้ก็ไม่ได้จับทุกวันแต่วันนี้ก็จะจับได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นลองจับดูเลยนะครับผม
อ่าได้ครับผมครับ
โอ้กรงนี่มีมาตรฐานมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผมก็ มีล็อกมีอะไรอย่างเงี้ยครับโทษทีนะครับ
เอาเลยครับอันนี้คือเป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
พ่อแม่พันธุ์ครับอันนี้ตัวใหญ่นี่พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ใช่ไหมฮะ
แต่เล็บจะยาวหน่อย
เล็บจะยาวนิดหนึ่งอีกัวน่านะครับคุณผู้ชมนะครับเขาจะมีเล็บยาวเพื่อเป็นการปลูกการเป็นต้นไม้ไม่ใช่ปลูกต้นไม้จะพูดปลูกต้นไม้ <laughs> เล็บ
อาดูที่ อืม
ดื้อนิดนึงดื้อนิดนึง
เดินนิดนึง
นานๆจับทิ้ง โอเค ออกมาเดินเลยนะหรืออุ้ม
อ่า เอามาเดินเลยก็ได้ครับ
ออกมาเดินเลยก็ได้โอ้โหน่ารักจริงๆเลย อันนี้เชื่องกับทุกคนหรือเปล่า
เห็นไหมฮะไม่วิ่งเลย
ไม่วิ่งเลยคุณผู้ชมครับ อีกัวน่าน่ารักน่ารัก
แต่วางเล็บครับไม่ตัดเลย
นะครับผมอันนี้คือ พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ครับ
แสดงว่าที่นี่ก็มีลูกด้วย
มีครับผม
ก็เพาะขายด้วย
ก็ แรกๆก็ไม่คิดจะจำหน่ายแต่คราวนี้มันล้นบ้านก็คือขายด้วยก็สนุกอีกแบบครับ
สนุกอีกแบบหนึ่ง
แล้วเราก็มีเงินมาซื้อผักอะไรให้เขากินด้วย
อ๋อแสดงว่าเขาออกนี่มันเป็นฤดูกาลหรือว่าเป็นยังไงครับ
มันล้น เป็นฤดูกาลครับก็ปีหนึ่งครั้งเดียว
ครั้งหนึ่ง
ครับครั้งเดียวครับ
ออกเยอะไหม แม่หนึ่ง
ก็โดยเฉลี่ยก็30กว่าถึง60กว่าครับถ้าสมบูรณ์
อ๋ออันนี้เราเลี้ยงกี่แม่นะครับเนี่ย
ก็โดยเฉลี่ยตอนนี้ก็มีประมาณ5 ถึง 6แม่ครับ
5 ถึง 6แม่
ใช่ครับ
นะครับผม อ๋อ แสดงว่าปีนี้คุณผู้ชมก็จะได้เห็นลูกอีกัวน่าของคุณตั้มบางกรวยด้วย
เห็นครับ ใช่ครับอย่างตอนนี้ก็มีชื่อครับชื่อสุครีบ
นะครับผม สุขีบโอ้
นี่ลอกคราบ
เราค่ะ
ครับผมดึงเล่นเล่นได้
คุณตั้มครับอย่างเราสมมุติเราเพาะอีกัวน่าเนี่ยเราเพาะยังไงครับเราใช้ตัวผู้ยังไงตัวเมียยังไงครับเนี่ย
ก็อีโกน่าอัตราส่วนก็คือถ้าเป็นไปได้ตัวเมีย3ตัวผู้ 1
ครับ ตัวเมีย3ตัวผู้1 นะครับแต่ถ้าตัวผู้ตัวผู้อยู่ด้วยกันนี่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ ไม่ได้ครับกัดกันครับเหมือนเขา
กัดกันเรียกว่าแย่งอาณาจักร
ใช่ครับ
แย่งฮาเลมกันประมาณนี้ใช่ไหมฮะก็จะเกิดความเสียหายนะครับ
ครับ ครับจะหวงถิ่น แล้วก็ตัวที่แพ้ก็จะวิ่งหน้าไปชนกรงไงก็จะเสียเลย
ครับผม
ครับจะไม่ดีฮะ
ครับผมและอย่างกรงนี้ก็เป็น
ตัวนี้ก็เป็น เป็น green ครับเป็น green เป็นอีกัวน่าป่า
กรีน ครับผม
ครับผมก็เลยสีจะเข้มเข้มมากครับ
สีจะเข้ม เห็นมีตัวแปลกอยู่ด้วยตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับตัวแปลกเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้กล้องแพนมานะครับตัวแปลกจะเป็นอีกัวน่าสองหาง
อ่าครับผมว่า
โอ้โหสวยมากเลย
มีตัวเดียวในโลกก็เป็นได้
ได้โอ้เรียกว่า
ครับผม
แล้วตัวนี้ลักษณะตัวนี้นะครับหางไม่ขาดด้วย
ไม่ขาดด้วยใช่ครับดู
ครับผมเรียกว่างอกออกมาแบบไม่ใช่ว่าเกิดจากการหางขาดแล้วก็งอกมาที่หลัง
คือ ใช่ครับเขาแบบเป็นธรรมชาติเลย
ครับผม
ไม่ได้หางขาดก่อนนะหางติดอะไรอย่างนั้น
ครับใช่ใช่สวยมากเลยสวยมากเลย
แล้วก็มีใหม่ ครับโอเคครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้คุณตั้มก็พามาอยู่ตรงกล่องสองกล่องนี้คือกล่องพวกนี้คือกล่องอะไรครับเนี่ย
อ่า กล่องเป็นลูกอีกัวน่าครับ
อีกัวน่าที่เราผ่านจากสองกรงนี้มา
ใช่ครับผมครับบีดด้วยตนเองเลยครับ
ครับเรียกว่าเพาะเองเลยนะครับผมเป็นอีกัวน่าอะไรบ้างอันนี้คือ
ใช่ครับ ถ้ากล่องนี้ก็เป็นฮอนดูรัสครับ
ฮอนดูรัส
ใช่ครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้
นี่
นี่ฮะเยอะเลย
โอ้โห ฮอนดูรัสนะ
เยอะเลยครับฮอนดูรัส
อันนี้ก็คือเราก็จำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นะครับนี่คือลูกอีกัวน่าที่เกิดจากตั้มบางกรวย
อ่าใช่ครับ
นะครับผม
ครับ
นะครับ
ครับตัวนี้หน้าอมฟ้าเห็นไหม
ครับผม อันนี้จะเป็นฮอนดูรัสนะครับ ส่วนกล่องนี้
ก็เป็น red iguana ครับ
Red Iguana นะครับโอ้โหนี่หยิบมาเป็นกองเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับเป็นกองเลยครับ เยอะแยะไปหมด
ไออันนี้แม่มันกี่คอกเนี่ยฮะในทั้งหมดเนี่ย
แม่สองตัวครับ
แม่สองตัวนะครับก็ได้ลูกกี่ตัวครับเนี่ยแม่สองตัวเนี่ย
ใช่ครับ ประมาณ70กว่าตัวครับ
70 กว่าตัวนี้คือเป็น red iguana
ใช่ครับ
red iguana นี่ก็แพงสิ
ก็โดยเฉลี่ยก็ราคา3,000ถึง3,500
<laughs> โอ้โห
ครับผม
ก็เรียกว่านอกจากการเลี้ยงสัตว์ด้วยความเพลิดเพลินแล้วนะครับ
ครับ
คือเลี้ยงแล้วเกิดเขาเรียกอะไรนะออกลูกก็เป็นความภูมิใจของเราเป็นการประสบความสำเร็จในการเลี้ยง
อ่าใช่ครับ มันเหมือนแต่ปีเราก็บีดมาแล้วมันก็เหมือนมีความหวังแล้วมันก็ลุ้นว่าไข่ออกหรือยังไปดูว่าสีเป็นยังไง
ครับผม ครับ ครับ
มันก็สนุกเพลินดีครับ
ครับผม
มันเหมือนเรามีกิจกรรมใหม่ๆด้วย
และยังสร้างรายได้ให้เราด้วย
ใช่ครับก็เป็นรายได้พิเศษ
เราก็เอา ใช่แล้ว
ที่อาจจะเป็นรายได้เยอะกว่างานประจำก็เป็นได้
ครับผมเราก็เอาจากทุนตรงนี้ไปต่อยอดต่อไป
นะครับ ใช่ครับผม
ก็มาถึงสัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่งของคุณตั้มนั่นคือ
เตกูครับ
กระเดกู
ครับ
สองตัวนี้มันไม่เห็นเหมือนกันเลยนี่ครับ
อ๋อถ้าตัวใหญ่นี่คือเลเตกูครับสีจะแดง
เลเตกู ครับผม
ครับ
ถิ่นที่อยู่ของเลเตกู
ครับ
และตัวนั้นอะไรครับตัวนั้นอะไร
ครับ ที่ตัวนี้ก็ black and white ครับก็คือเตกูขาวดำนั่นเอง
Black and White ครับผมอย่าง red กับ
ขาวดำ
Black and White นี่มันถิ่นที่อยู่มันที่เดียวกันไหม
ครับ ที่เดียวกันครับอาร์เจนตินา
ครับผม
อยู่อาร์เจนตินา
อ๋ออยู่ที่เดียวกันแต่ว่ามันแยกชนิดของย่อยออกไป
ใช่ครับมันก็มีหลายสปีชีส์เหมือนอีกัวน่าอย่างเงี้ยครับเป็นเกาะเกาะอย่างเงี้ย
นะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกับ
ก็ตัวตะกรวดครับ
ตะกรวดบ้านเรา
ใช่ครับ
นะครับผม
ครับ
เป็นมอนิเตอร์
ครับ
นะครับอันนี้เราเลี้ยงมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็ตัวนี้ก็ประมาณซื้อมาปีที่แล้วครับ ครับก็เป็นรุ่นเดียวกับของพี่เก่าเลยซื้อร้านพี่เอกมา
อ๋อครับผมโฆษณาร้านให้เขาด้วย
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวต่อไปเนี่ยต้องไปตามถ่ายร้านพี่เอกกันเนี่ย
<laughs> อ่าครับผม
พูดไปแล้วเราต้องโยงไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ
<laughs> ครับ
แล้วตัวนี้เพศ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ
ครับผม
ครับดู
แล้วตัวนู้น
ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ
คู่ไหม คู่ไหมอ๋ออย่างนี้ก็
ครับ
บีดกันได้
บีดกันได้ครับก็จะเป็นไฮบริดไฮบริดก็สีแดงปนขาวดำ
ครับผม
มันจะเป็นแดงอ่อนๆหน่อย
ครับครับ
ครับ
อันนี้ก็น่ารักดี
ครับ
เลี้ยงตัวใหญ่ๆมันจะอ้วนแก้มย้อยๆน่ารัก
ใช่ครับแก้มย้อยๆพุงป่องน่ารักฮะผมก็ชอบ
ครับผม
มันดูน่ารักเหมือนตัวการ์ตูนอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาดูพวกกลุ่มกิ้งก่าของคุณตั้มนะครับพอสมควรแล้ว
อ่าครับผมครับ ครับ
ยังมีสัตว์หลายๆอย่างข้างในให้ชมกันอีกนะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
แต่พักสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับ
บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ 0802112112 0863761155 ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด รับสมัครหัวหน้าช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ รับสมัครผู้ช่วยช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ทุกตำแหน่งมีสวัสดิการและค่าล่วงเวลาสนใจติดต่อ 0863761155 0802112112
ถ้าจะซื้อรถมือสองต้อง V88 มีให้เลือกกว่า 200 คัน การันตีท้าพิสูจน์เพราะเรา V88 เป็นศูนย์รวมรถกระบะมากที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ รถทุกคันสวยสะดุดตาทั้งราคาและคุณภาพเหมือนใหม่ใช้งานได้เลย เรา V88 รับซื้อแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกยี่ห้อ เปิดให้บริการกิ่งแก้วบางพลีติดกับปั๊มบางจาก ไม่เพียงเท่านั้น V88 ยังมีบริการหลังการขาย การันตีรถทุกคันที่ซื้อกับเรา ถูกดีสวยเด่นเน้นคุณภาพต้อง V88 พิเศษสุดสำหรับลูกค้าปราการเคเบิลทีวี เพียงมาซื้อรถที่ V88 รับส่วนลดพิเศษทันที 20,000 บาท เฉพาะลูกค้าปราการเคเบิลทีวีเท่านั้น ติดต่อสอบถาม 086 344 7055 02 751 1677
เดอะทริปเปิลโครงการบ้านที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัว โดดเด่นและหรูหราด้วยรูปแบบ modern loft ออกแบบครบครันทุกฟังก์ชันในการใช้สอย 3 ห้องนอน 3 ทาวน์โฮม 3 ชั้น หน้ากว้าง 5.5 เมตร ห้องน้ำมุมรับแขก และห้องครัวในตัว โดดเด่นเพิ่มความสมบูรณ์แบบของชีวิตคนเมือง shop house หน้ากว้าง 4.70 เมตร และ 4.20 เมตร เพียง 6 แปลงเท่านั้น ให้ทุกการลงทุนของคุณเข้าถึงความสำเร็จเหนือใคร ด้วยทำเลใจกลางชุมชนติดถนนซอยสุขุมวิท 113 การคมนาคมแสนสะดวกใกล้สถานีรถไฟฟ้าสำโรงและถนนศรีนครินทร์แวดล้อมด้วยชุมชนเมือง เพื่อให้บ้านและความสุขอยู่ในที่เดียวกัน
ตอนนี้นะครับคุณตั้มก็พาเรามาภายในบ้านแล้วมาถึงตู้ปลา
ครับผม ตู้ปลาครับ
ขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
ในนี้มีปลาอะไรน่าสนใจบ้างครับเนี่ย
ครับก็ตัวแรกเลยตัวนี้เลยอยากออกกล้อง
จากกล้องโอ้โหพระเอกเลยนี่รู้มุม
โอ้โห ครับผม Chili Red ครับปลามังกรแดง
ครับผม ครับ
ก็คือ Super Red นั่นเอง
Super Red นั่นเอง
ใช่ครับชื่อในวงการอโลวาน่า
ครับก็เรียกว่าเป็นที่ยอดนิยมของคนที่เลี้ยงปลามังกร
ครับผม ใช่ครับชอบ ใช่ครับสีมันจะแดงเหมือนแบบพริกขี้หนู
ครับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งปลามังกรเหมือนกัน
ก็ใช่ครับในวงการ
นะครับผม นะครับอันนี้ทำไมเราถึงมาเลี้ยงปลามังกรเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมีฮวงจุ้ยมีอะไรบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ อ๋อหลักๆคือผมเห็นเขาสง่าการว่ายมันดูแข็งแรงบึกบึนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ครับผม
อายุเขายืน แล้วก็มองแล้วมันสบายตาครับ
ครับผม
ครับ
ก็เรียกว่า ทางก็เรียกว่าฮวงจุ้ยก็เป็นการที่เลี้ยงปลามังกร
ก็เกี่ยวเหมือนกันครับครับ
ก็ดีเหมือนกันเป็นโชคลาภให้โชคลาภด้วยนะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าอย่างการว่ายน้ำนี่ลักษณะเขาเหมือนแบบยินหยางเลย
ครับใช่ใช่
ว่าย ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออก
ครับ
ที่ความเชื่อของคนจีนนะครับแล้วก็ว่ายเอาสิ่งดีๆเข้ามาเหมือนป้องกันภัยอะไรที่บ้านก็เหมือนกันแล้วแต่ความเชื่อ
อ่า ครับ ครับผม ครับผมก็นี่ก็ถิ่นกำเนิดมาจากประเทศ
ครับ อันนี้ก็ต้องเป็นอินโดนีเซียครับครับ
อินโดนีเซียนะครับผมเรียกว่าใครที่สนใจปลามังกรมักจะรู้จักดีนะครับผม
ใช่ครับครับ
คุณตั้มครับเราเห็นกล่องเรียงรายเนี่ยกล่องโฟมเนี่ยมันเป็นกล่องอะไรครับเนี่ย
ครับครับผม อันนี้เป็นกล่องเพาะลูกอีกัวน่าครับ
เพราะลูกอีกัวน่าหมายถึงว่าหลังจากอีกัวน่าออกไข่แล้ว
ครับผม ครับ
ฤดูไหนที่เขาผสมพันธุ์กันอีกัวน่า
เขาผสมก็เริ่มตั้งแต่ตุลา
ตุลา
ถึงมกราคมเลยครับ
ครับผมตุลาถึงมกราจากนั้นผสมพันธุ์อยู่ประมาณกี่เดือน
ครับ ครับ ก็ประมาณ3-4 เดือน
3-4 เดือนถึงจะออกไข่นะครับ
ครับ ครับผมก็ออกไข่เดือนมีนา
ประมาณเดือนมีนา
ครับผม
นะครับผม มันมี เหตุการณ์ยังไงบ้างไหมเกี่ยวกับว่าก่อนมันจะออกไข่ที่เราควรจะรู้เนี่ยฮะ
ครับก็คือก่อนจะออกก็คือถ้าสิ้นสุดมกราเราก็ควรเตรียมที่ทราย
ครับ เตรียมพื้นที่
ใช้ครับทรายให้เขาขุด
ฮะ
เพื่อที่เขาจะวางไข่
ครับ
ครับ
อย่างคุณตั้มนี่เลี้ยงกรงอย่างเงี้ย
ครับ
คือผมปกติผมจะเห็นคนอื่นเขาเลี้ยงกรงแล้วมีดินเลย
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วอย่างนี้เราเวลาเราจะให้วางไข่เนี่ยเรามีเทคนิคยังไง
ครับผมก็จะทำเป็นกล่องครับกล่องโลตัสง่ายๆ
ครับผม
ก็คือสูงสูงนิดนึงแล้วก็
ฮะ
เจาะฝาข้างบน
จ่อฝาครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับแล้วตัวเขาพอถึงฤดูไข่เขาจะรู้ครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะสำรวจรอบกรง
อ๋อ ครับ
พอเขาเห็นทรายเขาก็เริ่มจะมุดแล้วก็ขุด
อ๋อมุดเข้าไปเลย
ไข่ในนั้นนะครับง่ายก็คือพอออกมาผมก็ยกทั้งกล่องแล้วก็เอาไข่มาใส่ในนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าการที่เราปล่อยธรรมชาติโอกาสสูญเสียมันจะมากกว่า ถ้าเรามาเพาะโดยใช้กล่องโฟมแล้วคุมไปอย่างนี้มันง่ายกว่า
ก็คือหมายความว่าคุณแม่อีกัวน่าเนี่ยรู้ที่ไข่ก็ไข่เข้าไปไข่ในกล่อง
ครับ ครับ ครับ
แต่เขาจะไม่ฟักพวกกิ้งก่าจะไม่เป็นสัตว์ที่ฟักไข่เขาก็จะทิ้งไปทันที
ครับ ใช่ครับ เขาจะทิ้งไปเลยก็
ก็ให้ธรรมชาติ
อยู่ที่ความชื้นอะไรอย่างนี้ด้วยเขาเลยขุดดินเพื่อหาความชื้นเนี่ย
คือในธรรมชาตินี่เขาจะรู้อุณหภูมิของเขาเองคุณแม่เขาจะรู้ของเขาเองแต่ในสถานที่เลี้ยงเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาจัดการนะครับผมอย่างเช่นเราก็แยกไข่ออกมานะครับใส่กล่องโฟมอีกทีนึง
ใช่ครับ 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 ก็เหมือน ครับ ครับ
นะครับกล่องโฟมนี่ก็ภายในจะเป็นยังไง
เอาออกมาได้ครับ
เห็นมีเขียน เขียนทั้งหมด
ก็ <laughs> ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงเพราะว่า
ซีเรียสนะนิดนึง
ถ้าไข่โดนน้ำหรือไปขยื่นเดี๋ยวมันจะเสีย
ไข่ออกวันที่เท่าไหร่
ครับอย่างนี้ก็ 23 ถึง24อ่ะเดือนสอง
ห้ามโดนน้ำ ห้ามเคลื่อนย้ายกล่องนะครับห้ามวางของทับกล่องอันนี้ก็คือแบบ
ครับ ครับ
เรียกว่าจริงๆไม่ต้องใช้อุณหภูมิอะไรเลยใช้อุณหภูมิในบ้านเรา
ก็อุณหภูมิห้อง ใช่ครับอุณหภูมิห้องเนี่ยครับ
กับ ในกล่อง
ใช่ครับอีกัวน่าจะง่าย
ก็เรีย กว่าเป็นสัตว์เขตร้อนอยู่แล้วเหมาะกับ
ใช่ครับ บ้านเราเลย
บ้านเราเลยนะครับ
ดินแดนบ้านเรานี่เพาะสัตว์เลื้อยคลานขึ้นเลยครับสบายเลย
ครับผมอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าสนใจจะเลี้ยงอีกัวน่าก็มาซื้อหาจากคุณตั้มได้ด้วยแล้วก็อีกัวน่าเลี้ยงไม่ผิดกฎหมาย
ใช่ครับ ไม่ผิดครับเพราะว่าเขาเป็น สายพันธุ์ไม่ได้ในไทยเป็น
ครับ
alien species ของเมืองนอก
ครับผม
ซึ่งเลี้ยงได้ไม่ผิดครับ
ครับและอีกอย่างหนึ่งแต่คนเลี้ยงนี่ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องมีจิตสำนึกนิดนึงเวลาเราเลิกเลี้ยงเราก็ไม่ควรจะไปปล่อยในป่า
ใช่ครับ ปล่อยป่าไม่ดีครับทำลายระบบนิเวศไปกินสัตว์เล็กๆที่ของบ้านเราหรือทำให้ต้นไม้อะไร
ครับผม
ใบอ่อนเสียหมดมันไม่ดีอะครับมันจะเสีย
ครับ คือมันไม่ใช่สัตว์พื้นถิ่นของบ้านเราก็ไม่ควรจะไปปล่อยในบ้านเรา
ใช่ครับ คือถ้าเราเบื่อเราก็หาคนที่รัก ที่สนใจก็ไปให้เขาก็ได้หรือว่าจำหน่ายก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
ไหนลองดูภายในกล่องซิว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับผม ครับ
คือไอ้กล่องนี้ก็คือเป็นตอนนี้อีกัวน่าออกไปหมดแล้ว
ออกไปหมดแล้วครับ
ออกไปหมดแล้วนะครับผมก็จะเป็น ไข่ที่ยังคงเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อ่าครับเผื่อรายการถ่ายพอดีฮะเลยเก็บไว้ก่อน
นะครับ อะไรกันไอ้ข้างในก็เป็น วัสดุใดอะไรครับเนี่ย
ก็จะมีเพอร์ไลท์กับ vermiculite
ครับ ครับผม
ครับผม
ก็เพราะเหมือนสัตว์ทั่วไปถ้า
ใช่ครับ
คนดูรายการบ้านงูยิ้มบ่อยๆก็จะเห็น
ใช่ครับ
ว่า คือจริงๆมันเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่มันเก็บความชื้นได้
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ ใช้แล้วแต่เรา
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
นี่ก็เป็นไข่ทั้งหมดที่ออกมา
เป็นเปลือกไข่เลยใช่ครับสดๆเลยอ่าครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับคุณตั้มของเราก็พามาอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้ก็จะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่ง
อ่าครับผม
นะครับเป็น
งูนั่นเอง
งูนั่นเองนะครับของโปรดพี่เก่งเลยนะครับ
อ่านะครับงูนั่นเอง อ่าครับ
งูที่คุณตั้มเลือกเลี้ยงเนี่ยเป็นงูประเภทไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ตัวแรกเลยเป็น ball python เป็น normal เนี่ยครับตัวเนี้ยธรรมดาเลย
ครับผม เป็นตัวธรรมดาเลยเป็นพื้นๆนะครับสำหรับแฟนรายการบ้านงูยิ้มที่ยังไม่เคยเห็นงู
ใช่ครับ อ่าครับ
แนวพื้นๆนะครับผมเพราะว่าส่วนมากไปถ่ายเดี๋ยวนี้ก็เกิดการปรับตัวปรับยีนไปเยอะแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อาจจะลืมตัวพื้นถิ่น
เป็นพื้น
เดิมของเขา
คือตัวเนี้ยผมได้แรงบันดาลใจตอนนั้นผมดู รายการของพี่เก่งงูยิ้มนี่แหละแล้วคือผมว่าซื้อตัวนี้มาตัวแรกเลย
ครับ ครับผม
ที่ผมเลือกเลี้ยงงูบอลเพราะว่าตัวมันเล็กอะครับ
ครับผม
ครับดูไปก็เพลินไปก็ลองศึกษาดู
ครับแล้วก็เรียกว่ามันจะอยู่ในมือของเรานะครับได้ เรียกว่า ไม่
ไม่สนครับครับไม่สนครับ
สนนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือ
อันนี้เป็น spider ครับ
ครับผม
spider ตัวผู้
อันนี้คือเป็นตัวที่เท่าไหร่ละสำหรับตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่แล้วตัวที่สองก็สามนะครับ
ใช่ครับตัวที่สี่ สองก็จะเป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับงูบอลมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันเป็นกลมๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ไม่สนไม่หนีไปไหนนะครับผม แล้วตัวนี้คือ albino
ตัวนี้ albino high contrast ครับคือรายละเอียดสีเขาจะเข้มสวย
ครับผม แล้วตัวนี้คืออะไรครับเนี่ยตัวนี้ไม่เหมือนกันนะเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็น spider ครับ
spider
ใช่ spider อันนี้ก็มันตัวนี้ยีน ghost
ครับผม
ตัวนี้เป็นยีนของ Yellow Belly ครับ
ครับผมก็เรียกว่างูบอลเนี่ยสามารถแบบแตกยีนไปเยอะมากมาย
ครับ ใช่ครับครับ
นะครับผม เห็นมีอีกตัวหนึ่งโซนๆไปอยู่ข้างหลังแล้ว
โซนตัวที่สามอยู่นี่ครับเมื่อกี้กำลังจับพาสเทล นะครับโทษทีนะครับ
เอาเลยครับ นะครับอันนี้ก็คือ มีงูบอลนะครับชอบเลี้ยงงูบอลนะครับผม
อ่าครับ
นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับรายการนะครับงูบอลนี่ก็เป็นงูชนิดหนึ่งที่น่าเลี้ยงนะครับเนื่องจากตัวไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่แล้ว
อ่าใช่ครับผม ครับ
ก็สามารถกินอาหารแช่ได้เช่นหนูแช่เดี๋ยวนี้
ใช่ครับ ผมก็ให้หนูแช่แข็งนะครับก็คือเอามาแช่น้ำอุ่นแล้วก็
ครับผม
เอาผ้าขนหนูแห้งๆเช็ดแล้วก็ไดร์เป่าอีกทีเงี้ย
ครับผมเรียกว่าไม่ต้องไป
ไม่ต้องไป
กินใช้หนูเป็นบางคนบอกอุ้ยเลี้ยงงูต้องกินหนูเป็นอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้คือคนเลี้ยงงูเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมก็คือมีคนที่ผลิตเหยื่อมาแล้วก็แช่แข็งเหมือนกับเรากินไก่กินน่องไก่อะไรประมาณนี้ฮะ
ใช่ครับ ใช่มันจะดูโหดร้ายไปนิดนึงอ่าครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับผมพวกนี้ก็
แล้วก็สัญชาตญาณป่าเขาก็หาย
หายไป
ใช่ครับผมเขากินเป็น
นะครับไม่ต้องล่าแล้ว
frozen ได้สบายครับ
ครับผมฮะนี่ครับ
ครับ
นอกจากงูบอลแล้วยังมีนี่กลุ่มนี้เลย
ครับผม
เป็น
อันนี้เป็น boa constrictor
Boa constrictor นะครับ
ครับผม
เป็นงูทางอเมริกาใต้นะครับผม
ใช่ครับ โซนอเมริกากลางถึงใต้ใช่ครับ
ครับผม
เดิมก็เป็นพวกงูต้นไม้เนี่ยครับ
ครับ
จะเห็นในสารคดีบ่อย
ใช่ใช่นะครับแถบสารคดีประเภทแบบลุ่มน้ำอเมซอนจูราสสิกพาร์คอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
จะเห็นบ่อยๆนะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็มีทั้งถิ่นต่างๆ
ใช่ครับ
ก็เป็นแยกสีกันไปแล้วก็ยังมี morph ต่างๆด้วย
แยกสี ครับอย่างสองตัวที่พี่เก่งอุ้มอะครับก็คือจะเป็น morph basic ก็คือเป็นโคลัมเบียน
โคลอมเบียน
โคลัมเบียนก็คือถ้าชื่อใน วงการก็คือเขาเรียกว่า BCI
ครับ
ก็ครับเป็น Boa Constrictor Imperator นั่นเอง
ลักษณะพิเศษก็จะมีหางที่เป็นสีแดง
หางที่แดงๆใช่ครับ
นะครับผม
ครับ
ส่วนตัวนั้นพิเศษกว่าตัวอื่น
อันนี้เป็นลูกผสมครับก็คือเป็นเซ็นทรัลอเมริกาผสมกับแซลมอน
ครับผม ครับ
เขาเรียกว่า Hypo CA
ครับผม
ครับ Hypo CA
ก็เรียกออกมาเป็นสีลักษณะเป็นกะ
เนี่ยครับก็บางตัวอาจจะคิดว่าคล้ายๆแซลมอนแต่ดูทีมันก็คลับคล้ายคลับคลา
ครับผม
ก็คือผสมอเมริกาใต้
ฮะ
เซ็นทรัลอเมริกาครับ
ครับฮะและเห็นมีตัวรักตัวหนึ่งด้วย
เชื่อง อ๋อมีครับมี
มีตัวรักอีกตัวหนึ่งเป็นโบอาตัวรัก
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมหยิบให้นะครับสักครู่นะครับ
หยิบให้นะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงกับลูกรักอีกตัวหนึ่งเลยของคุณตั้มนะครับเป็น
อ่าครับผม ครับ
boa constrictor นะครับ
ใช่ครับ constrictor นั่นเองครับ
ทำไมถึงรักตัวนี้ครับผม
ตัวนี้คือเป็น super jungle ก็คือ morph เขาจะสวยๆครับเหลืองสว่างๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็น
ครับผม
ตัวเมียครับมันใหญ่มันจับมันเต็มไม้เต็มมือดี
คุณผู้ชมครับจะให้ดูลายนิดหนึ่ง
ครับลาย diamond ก็มีเพชรแล้วก็ลายยาว
นี่นะครับ ลาย ข้างนี้จะมีเพชรใช่เหมือนลายเพชรนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ด้านนี้ก็มีลายยาวนะคุณผู้ชมดูดีๆนะครับจะมีเลขด้วยครับไม่บอกเลขอะไรดูกันเอาเอง
ใช่ครับ ไต <laughs> อ่านะครับ
<laughs> นะครับผมเขาเรียกว่าเป็นลายยาวลายสไตล์ลาย
ครับผม
stripe อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะครับผมเห็น8แล้ว8นะครับสวยมากเลยดู
ครับเป็น Super Jungle
นะครับผมเป็นลายพิเศษ
ก็บ้านเราก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
ครับผมเรียกว่างูพวกนี้ในธรรมชาติจะไม่มีพวกลายพวกนี้จะเกิดจากการผสมพันธุ์จากบีดขึ้นมาจากนักเลี้ยงนะครับผมเรียกว่าเอาลายยาวๆคือแบบอาจจะหลุดลายยาวมาไม่มากเท่าไหร่
ใช่ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เอามาผสมให้ยาวๆๆๆขึ้นเรื่อยๆนะครับเกิดการพัฒนาขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
ก็นอกจากงูแล้วเดี๋ยวเรายังมีเต่า
อ่าครับผมเต่าตัวต้าเต่ายักษ์อันนั้นจะเป็นแนวน่ารักสบายๆ
ซูกาต้า ขนาดใหญ่ สบายๆแล้วยังมีสัตว์แบบน่ารักน่ารักอีกนะครับเดี๋ยวเรา
อ่า ครับผม
ผัดจากงูตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์อย่างอื่นครับ
ครับ
และตอนนี้นะครับคุณตั้มก็พาเรามาที่คอกเต่า
อ่าใช่ครับผม
คอกเต่า
ครับเต่าซูกาต้าครับ
ซูกาต้าครับเป็นเต่าที่ใหญ่อันดับ3 ของโลกนะครับเรียกว่าใหญ่อันดับ1ของแผ่นดินใหญ่
สามของโลกครับ อ่าใช่ครับเพราะว่าแอฟริกาเป็นทวีปใหญ่
นะครับผม ครับผมเป็นเต่าทางทุ่งหญ้าแอฟริกา
อ่าครับ สวรรณา
ซาวาน่านะครับผมเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
ดินแดงทะเลทราย
ใช่ครับ
นะครับผมพวกนี้มันกินอะไรเป็นอาหารหลักนะ
หลักก็คือเป็นหญ้านะครับ
ครับผม
หญ้าแล้วก็แซมด้วยผักเขียวแล้วก็ส่วนผักที่อย่างอื่นก็คือฟักทองเขาก็ชอบมากครับ
ครับ อ๋อก็เรียกว่าฟักทองนี่ก็คือเป็นขนมเป็นอาหารเสริมอะไรเงี้ยฮะจริงๆแล้วกินหญ้าเป็นหลัก
ใช่ครับ อาหารเสริมครับใช่ กินหญ้าเป็นหลักครับ
จริงๆก็เลี้ยงง่ายนะเต่าเนี่ยเหมือนควายเลย
<laughs> ง่ายครับง่ายก็คือแข็งแรงอึดครับ
แข็ง
ก็คือเน้นที่แห้งๆไม่ชื้นก็พอ ครับเพราะว่าชื้นเดี๋ยวอาจจะเป็นหวัดได้
ครับผม ครับผมก็คือเรียกว่าโดนแดดได้สบายมากเหมาะกับอากาศเมืองไทยเลย
สบายมาก ใช่ครับ
อยากจะถามเป็นคำถามหนึ่งคือว่าทำไมถึงเลือกเลี้ยงเต่าซูกาต้าครับ
เออผมว่ามันก็สงบดีไม่วุ่นวายครับแล้วก็
ครับผม
อายุเขายืน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็เขาออกไข่เยอะดีอะครับ
ครับผม
ครับออกไข่เยอะมันก็ สนุกกับการเลี้ยงด้วย
ครับ
เราสามารถดูลูกเต่ากำเนิดอย่างนี้ได้
ครับมาถึงสัตว์น่ารักน่ารักของคุณตั้มก็มีนะครับผมอย่างเช่นสองตัวนี้
ครับผม อ่าครับผม ครับ
มีนี่ตัวนี้แปลกๆตานี่คืออะไรครับเนี่ย
ไอตัวนี้มันชื่อริชาร์ดสันครับก็คือเป็นกระรอกดินของทวีปอเมริกาครับ
ครับผม
อเมริกาเหนือ
ครับ
ก็ถิ่นกำเนิดอยู่ที่พวกนอร์ทดาโกตากับมินนิโซตาครับ
ครับโอ้เรียกว่าเป็นแบบคล้ายๆกับ prairie dog ว่ะฮะตระกูลเดียวกันไหม
ใช่ครับแต่จะเป็นรุ่นน้องครับจะตัวเล็กกว่า
รุ่นน้อง
prairie dog
โอ้น่ารักมากๆเลยอ่ะตัวนุ่มๆมากเลยเนี่ย
ครับน่ารัก นุ่มครับดูพุงโห
อันนี้เลี้ยงไว้เป็นอาหารงูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลี้ยงไว้ดูเล่น
อันนี้เลี้ยงเพราะคุณแม่เขาชอบ
คุณแม่ชอบอ๋อก็เรียกว่าสัตว์เลี้ยงเอาใจตัวเองด้วยแล้วเอาใจคนที่อยู่ทางบ้านก็ได้นะครับผม
ใช่ครับ อ่าครับ อ่าใช่ครับครับ
ก็แหล่งอาศัยก็อยู่ตามพื้นดิน
ใช่ครับเป็น
ขุดโพรง
ขุดโพรงเป็นกระรอกดินครับ
ครับผม
ใช่ครับ
น่ารักมากเลยตัวนี้ไม่ค่อยเห็นใครเลี้ยงเท่าไหร่นะ
น่ารัก เออก็มีขายครับแต่จะขายน้อยกว่า prairie dog
ครับ
prairie dog บ้านเราจะเยอะมาก
ครับ
อันนี้มันก็น่ารักอ้วนดูพุงเนี่ยอืม
นุ่มนุ่มนุ่มนิ่มมาก อ่าฮะอ่าฮะ เออตลกดีเหมือนกันเฮ้ยตัวเนี้ยหน้าแหลมอยู่นี่เลยทีเดียวเชียว
ไอตัวนี้คือหนูแคสบี้นะครับเป็นพีรูเวียน
ครับผม ครับ
ก็ ขนจะยาว
ครับ
ครับขนเขาจะไปด้านหน้าอย่างนี้พีรูเวียน
อ๋อ
ครับ
ก็คือนอกจากคนที่เลี้ยงสัตว์ exotic ประเภทงูเต่ากิ้งก่าแนวดูแล้วแบบดุดันโหดร้ายน่ากลัว
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ก็ยังรักสัตว์น่ารักน่ารักพวกเลี้ยงลูกด้วยนมอย่างนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแบบเหมือนกับบางคนคิดว่าเอ้ยคนเลี้ยงงู
ใช่ครับ ใช่ครับ จะต้องโหดอย่างเดียวไม่ใช่
ต้องโหดเอากระต่ายให้งูกินอะไรไม่ใช่
อ่าครับ
คือหลายหลายคนก็เลี้ยงกระต่ายสัตว์ต่างๆ เหมือนกันอย่างผมก็เลี้ยงกระต่ายเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเหมือนกันเหมือนคนอื่น
ครับ
ไม่ใช่โรคจิต
ใช่ครับถ้าอย่างนี้ก็คือเด็กๆกับผู้หญิงจะชอบมาก
ครับผม
มันดูน่ารัก
ครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
สุดท้ายเนี้ยฝากอะไรกับคุณผู้ชมรายการบ้านงูยิ้ม เกี่ยวกับการเป็นคนรักสัตว์ของเรานะครับผม
ครับก็คืออยากให้เพื่อนๆน้องๆในวงการนะครับก็คือหันมาสนใจรักสัตว์แบบจริงจังนะครับแล้วก็ที่ขาดไปได้คือความรับผิดชอบอะครับ
ครับผม
แล้วก็คือให้ ขอให้ดูแลเขาตลอดชีวิตครับถ้ามีภาระอะไรไม่ไหวก็ ส่งต่อให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถที่จะเลี้ยงรับต่อไป
ครับผม ที่เขามีเวลาแต่เขาบางคนอาจจะเรียกว่ารายได้น้อย
ใช่ครับ
คืออยากจะเลี้ยงแต่ว่าไม่สามารถที่จะซื้อมาเลี้ยงได้
ใช่ครับ
ก็ให้เขาไปเลี้ยงได้ เรียกว่าเป็นการเผื่อแผ่แบ่งปันกันไป
ใช่ครับ เป็นการเผื่อแผ่ใช่ครับก็ทำบุญอีกแบบหนึ่งครับ
นะครับผม รักเขาเหมือนกับที่เราเห็นเขาครั้งแรก
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเห็นเขาครั้งแรกปุ๊บโหเกิดความน่ารักหรือมาดูรายการวันนี้
อ่าครับ
ไอตัวนี้น่ารักน่ารักปุ๊บโหเอาไปเลี้ยงแล้วไม่มีเวลา
ครับ
ทำให้สัตว์พวกนี้แบบเขาเรียกอะไรสุขภาพไม่ดี
ใช่ครับแล้วเขาก็จะเครียดแล้วก็ป่วยในที่สุด
นะครับผม ครับผมนะครับรักเขาเหมือน
ครับ เหมือนสมาชิกคนหนึ่งในบ้านเหมือนลูกเหมือนอะไร
ตลอดไป ครับผม ครับผมแล้วอย่างถ้าเกิดคุณผู้ชมที่อยากได้อีกัวน่าของคุณตั้มเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ ติดต่อยังไงได้ครับ
อ๋อก็ติดต่อทางผมได้เลยครับก็คือทาง Facebook ก็ได้ครับ
มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหมเอาเบอร์ดีกว่า
อ๋อมีครับมีครับก็เบอร์098ครับ8246977
ครับผมแล้วก็ Facebook อะครับ
ครับผม Facebook ก็คือชื่อตั้มมาคาเนียแมกโนเลีย
ครับผม
ครับก็จะเจอในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานครับขอ add ได้ครับ
ครับผม
ครับ
และนี่ก็คือคุณตั้มบางกรวยนะครับผม
อ่าใช่ครับผมครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตั้มมากๆเลย
ครับผม
วันนี้พี่เก่งมีหนังสืองูเหลือมไทย
ครับ ครับ
อัญมณีแห่งสัตว์เลื้อยคลานไทย
อ๋อขอบคุณมากเลยครับพี่เก่งครับ
นะครับนั่นอันนั้นล่วงไปแล้วหยิบขึ้นมาก่อนหยิบขึ้นมาก่อน
ครับวิ่งเล่นครับปล่อยไปครับวิ่งเล่น
ไม่เป็นไร นะครับผม ซึ่งเป็นรวบรวมประสบการณ์การเลี้ยงงูเหลือมอย่างใกล้ชิดโดยเก่งงูยิ้มนะครับผมนะครับผม
<laughs> ครับ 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 ขอบคุณมากครับโอ้ครับ
นี่ครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับมีสัตว์เลี้ยงหรือมีสถานที่อยากให้พี่เก่งไปพูดคุยเหมือนคุณตั้มบางกรวยนะครับ
ดีเลยครับ <laughs> ครับ
ติดต่อพี่เก่งมาได้ทาง Facebook บ้านงูยิ้มหรือดูรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube บ้านงูยิ้มนะครับ
ครับ
วันนี้พี่เก่งคุณตั้มรวมถึงน้องสัตว์ของบ้านคุณตั้มทั้งหลายขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับบ๊ายบาย